สวัสดีค่ะ Luck Cha Channel วันนี้ขอเสนอเมนู สลัดโรลสาหร่าย พร้อมสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ด ไปรับชมวิธีการทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นทำการเตรียมซอยแครอท โดยนำแครอทมาฝานเป็นแว่นบางๆ ให้ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ ฝานแครอทในลักษณะมุมเฉียง โดยจะใช้ทั้งหมดเศษหนึ่งส่วนสามหัว นำแครอทที่ได้มาวางเรียงซ้อนกัน จากนั้นซอยเป็นเส้นบางๆ ให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ การทำน้ำสลัดซีฟู้ด เริ่มจากหั่นรากผักชี แล้วนำไปใส่ในโถปั่น ใส่พริก ใส่กระเทียมที่แกะเปลือกออกแล้ว ตามด้วยน้ำตาลทราย และใส่น้ำมะนาวเป็นลำดับสุดท้ายค่ะ ท่านผู้ชมสามารถกำหนดปริมาณความเผ็ด ความหวาน ความเปรี้ยว ได้ตามความต้องการเลยนะคะ นำส่วนผสมทั้งหมดไปปั่นให้ละเอียด ลักษณะที่ได้จะเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นนำไปเทใส่ภาชนะ ใส่มายองเนส ทำการคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เพียงเท่านี้เราก็จะได้น้ำจิ้มสลัดโรลแบบซีฟู้ดที่ทำกันได้ง่ายๆกันแล้วค่ะ ในส่วนของไส้สลัดโรลเราจะใช้วัตถุดิบอยู่สองอย่างก็คือแครอทที่เราซอยไว้ และปูอัดค่ะ สาหร่ายที่เลือกมาในวันนี้จะเป็นสาหร่ายแบบย่าง หาได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไป จะมีลักษณะแข็งเล็กน้อย ในคลิปนี้จะนำไปชุบน้ำก่อนนำมาม้วนโรลค่ะ ขั้นตอนการม้วนสลัดโรล ทำการพับครึ่งสาหร่าย วางปูอัดลงไป และตกแต่งด้วยแครอทค่ะ สำหรับผักที่เราเตรียมไว้นั่นก็คือ ผักกรีนโอ๊กและผักเรดโอ๊ก นำมาวางสลับสีกัน คว่ำลงบนส่วนหัวและส่วนท้ายของปูอัดค่ะ ทำการม้วนสาหร่ายกันได้เลยนะคะ โดยทำการม้วนจากด้านล่างขึ้นไปหาด้านบน ระวังแผ่นสาหร่ายของเราจะขาด ข้อแนะนำ ท่านผู้ชมสามารถเลือกซื้อสาหร่ายชนิดอ่อนนิ่ม เพื่อให้เข้ากับสลัดโรล โดยหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปค่ะ ตัดครึ่งสลัดโรลของเรา แล้วเตรียมจัดเสิร์ฟกันเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ สลัดโรลสาหร่าย ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ